คันนี้นะคะ TOYOTA New Altris 2.0V Navigator ตัวท็อปค่ะ ปี 2010 เครื่องยนต์ขนาด 2,000 cc เป็นเกียร์แบบออโต้นะคะ มาพร้อมกับ ABS Airbag 2 ใบ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน แล้วยังมีในส่วนของเครื่องเสียงที่เล่น DVD ได้พร้อมจอ Navigator ค่ะ ล้อแม็กขนาด 17 นิ้ว มาพร้อมกับปุ่ม Push Start นะคะ แล้วยังมีชุดแต่งรอบคันด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะยังมีกุญแจ Immobilizer ให้ด้วยนะคะ คันนี้พิเศษเลยค่ะ 999,000 บาท ดาวน์เพียงแค่ 89,000 บาทค่ะ ค่ะสำหรับท่านใดที่ต้องการรถสวยคุณภาพเกรด A แล้วก็มาแวะได้เลยนะคะที่ 54 นิวัฒน์ตั้งอยู่ที่ถนนราชพฤกษ์ค่ะ หรือว่าโทรสอบถามได้เลยนะคะที่เบอร์ 0802222224 ค่ะ